ลงสรงโทนอิเหนา การรำลงสรงโทนอิเหนา เป็นการรำเฉพาะการทรงเครื่องของอิเหนา ที่ระบุไว้ในบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ว่าเป็นเครื่องทรงสำหรับวันอาทิตย์ โดยการสวมเสื้อสีแดง ดังปรากฏในบทรำลงสรงที่จะกล่าวต่อไป เพื่อออกเดินทางและยกทัพไปรบกับท้าวกะหมังกุหนิงที่เมืองดาหา โดยมีขั้นตอนในการรำลงสรงเริ่มด้วยการสวมเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ พร้อมเหน็บกิจคู่กาย ดังความในบทพระราชนิพนธ์ ระบุชื่อเพลงและอธิบายการแต่งตัว ผู้แสดง นางสาววิชยาอบปัญญา ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์กัญจนภัทรสุทธิประภา ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
ทรงผู้สาแยงยก เออ เอ กระนก เอ เอ กระนาบ เอ ฉลอง องค์เอ ฉลอง องค์ เข้มเอ ขาดเอ เอยโคตร เอ เอ กรีดเอ ยเอย ห้อย หน้า ปาก ทอง เอยกรองเอย ดอกชีด เอยสังวานเอ วันเอยสังวานเอ วัน วิ จิต เอ เอยจำรัด เอ เอยเรื่อง เอย เอยทับ สวงพวง เพชร เอยเม็ด เอย แตง เอยทอง ก่อนเอย ทอง ก่อนแก้ว แดงเอยประดับ เอย เลือง เอย ทำ มารอง รถจนา เอยค่ะเอ เอยเมืองเอยอารามเรืองเอยอารามเรืองเพชรชรัตเอ เอยตรัส เอ เอยไตร เอย ทรง มงกุฎ กันเจียก จร เอยสุ เอย วัน เอยวาว แววเอ ยวาว แววแก้ว กุดานเอ เอยดอกไม้เอ เอยไว้ เอย โอย อุบา บุ งา เอยมาเอ เอย ลาย เอยเน็บ เอกรีดเอย เน็บเอกรีด ริ ด เออที่ไกล เออ เอ่ยแล้วใคร เออ เอ่ยใคร เอ่ยเอ่ย